มาต่อกันในคลิปที่ 6 นะคะ คลิปสุดท้ายแล้วนะคะนะก็คือเป็นเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ ที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นก็คือจุด P นะคะ ที่อยู่บนเส้นตรง AB ค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ ใน part ของการสร้างเนี่ยก็คือจะไม่กล่าวถึงนะคะ แต่จะแนบลิงก์ คลิปการสร้างไว้น่ะมี 6 คลิปนะคะ ก็คือไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้ค่ะ เรามา อธิบายกันในเรื่องของการให้เหตุผลนะคะ ในข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือเราจะ เริ่มลากนะคะ ก็คือเราจะลากส่วนของเส้นตรง mx แล้วก็ nx นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มพิจารณาสามเหลี่ยม mxp นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม nxp ค่ะ ก็คือ nxp ก็คือตรงนี้สามเหลี่ยมนี้นะคะคล้าย เอ้ย ขออภัยค่ะ mxp ก็คือตรงนี้แล้วก็ nxp ค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบด้าน ด้านด้านนะคะ เพราะว่า อันดับแรกก็คือ เราจะได้ตรง mn ก่อนใช่ไหมคะ การสร้างเนี่ยก็คือเราจะใช้จุด P นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็เราจะใช้วงเวียนก็คือ ลากตัด AB ทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะคะ เกิดเป็นจุดตัด M แล้วก็ N ใช่ไหมคะ ก็คือจะได้ว่า MN เอ้ย MP ขนาดของ MP นะคะ จะเท่ากับ M จะเท่ากับ NP ค่ะ เนื่องจาก เป็นการใช้รัศมียาวเท่ากันนะคะ หรือว่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเราลากทีเดียวเลยก็คือเป็นจุดตัด2จุดเลย ต่อไปก็คือพิจารณาความยาวส่วนของเส้นตรง mx ใช่ไหมคะว่ามันมีขนาดเท่ากับ nx ก็คือเราจะได้ว่า mx จะเท่ากับ nx เพราะเหตุผลก็คือ ตอนสร้างย้อนไปให้นิดนึงก็คือเราจะ ใช้จุด M และจุด N นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ความยาวรัศมีเนี่ยลากก็คือเป็นรัศมียาวเท่ากัน แล้วก็ มันจะเกิดจุดตัดตรง x ถูกไหมคะ ลากทั้งทางซ้ายและทางขวานะคะ เพราะว่าเรามันเท่ากันเนื่องจาก ใช้ รัศมี ยาวเท่ากันค่ะ แล้วก็จะเหลืออยู่ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็คือ XP จะเท่ากับ XP มีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะว่าส่วนของเส้นตรง XP ของเราเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นด้านร่วมนะคะ ก็ได้แล้วสามเหลี่ยมนะคะ MXP คล้ายกับสามเหลี่ยม NXP นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า2มุมตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องเท่ากันถูกไหมคะ เราจะตั้งชื่อว่าเป็นมุมที่1กับ2นะคะ ก็จะได้ว่าขนาดของมุมที่1จะเท่ากับขนาดของมุมที่2 เพราะ2มุมนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นมุมคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ เท่ากันทุกประการนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากันค่ะ แต่การสร้างของเราเนี่ยมันก็คือ XP ของเราเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ถูกไหมคะ ดังนั้นอีมุม1กับมุม2เนี่ยมันต้องมีขนาดที่เท่ากัน แล้วก็เราจะได้ว่ามันก็ต้องเท่ากับ 90 องศาถูกไหมคะ เราจะมาให้เหตุผลว่าเนื่องจากนะคะ เริ่มจากเนื่องจาก ตอนแรกก็คือมุม1เนี่ยมันบวกกับมุม2เนี่ยมันต้องมีขนาดเท่ากับ 180 องศาถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นขนาดของมุมตรง แสดงว่าหากมุม1เท่ากับมุม2ได้เนี่ย เราก็ต้องนำ180เนี่ยมาหาร2ถูกไหมคะ ก็คือมีขนาดเท่ากับ 90 องศาทำให้ได้ มุมที่1เท่ากับมุมที่2เท่ากับ 90 องศา เป็นสมบัติของการเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้แล้วว่า มุม APX ของเรา เรามองเป็นรูปเนี่ย APX จะเท่ากับ BPX นะคะ ซึ่งเท่ากับ 90 องศาค่ะ APX จะเท่ากับมุม BPX เท่ากับ 90 องศา ดังนั้น เส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งบนเส้นตรงก็คือจะได้เป็นการให้เหตุผลดังกล่าวนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับข้อที่ 6 ค่ะ